สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีล็อกเครื่องนะครับของ Spender TM สี่สามหนึ่ง DTV Plus นะครับตัวนี้นะครับวิธีล็อกเครื่องนะครับไม่ให้ช่องมันเคลื่อนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กดเซตและกด ดี ซี ที นะครับอ้าวทำพร้อมกันนะครับ วิธีล็อกเครื่องนะครับ กดเซตกด ดี ซี ที ครับปุ๊บอ่าสังเกตลูกกุญแจมันจะขึ้นเห็นไหมครับอ่าท่านก็กดตัวไหนไม่ได้นะครับ กดตัวไหนไม่ได้นะครับ กด up down ก็ไม่ได้นะครับเนี่ยกด up down ก็ไม่ได้นะครับอ่ามันล็อกนะครับ ท่านจะใช้ได้ก็คือปุ่ม พี ที ที นะครับอย่างเดียวนะครับ พี ที ที กดส่งได้อย่างเดียวนะครับ กับรับเข้านะครับอ่านะครับอ่าวิธีล็อกเครื่องนะครับอ้าวปลดล็อกก็ให้ทำเหมือนเดิมครับ กดเซตกด ดี ซี ที ครับอ้าวทำพร้อมกันนะครับ ปลดล็อก กดเซตกด ดี ซี ที ปุ๊บอ่านี่ครับอ่าวิธีล็อกเครื่องอ่ะเดี๋ยวอ่าทำให้ชมอีกทีนะครับ ล็อกเครื่องเซต ดี ซี ที นะครับ ปลดล็อกก็เซต ดี ซี ที ครับปุ๊บอ่าลูกกุญแจหายนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับอ่าวิธีล็อกเครื่องก็ไปทำดูนะครับอ่าล็อกเครื่องไว้อ่าไม่ให้อ่าช่องความถี่มันเคลื่อนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ